สวัสดีค่ะ วันนี้ก้าวกับตะวันนะคะ วันนี้จะพามาชมอาหารบราซิลนะคะ ร้าน Chana's do Brasil นะคะ ตรงนี้จะเป็นสลัดบาร์ค่ะ อาหารมีเยอะแยะเลยค่ะ ตามที่เห็นเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า
I would bring Kenny some, but I don't, I'm pretty sure it's not olive oil mayonnaise, so it would probably hurt. You know, if they weren't in that sauce, I would take them. I don't know if I like that sauce, so
I wonder if these are sausage or beef.
I don't know.
Fettuccine.
ที่เห็นนี้ก็จะเป็นสลัดบาร์นะคะ แต่ว่าที่โต๊ะนะคะ พนักงานเขาก็จะเอาเนื้อมาเสิร์ฟให้นะคะ มีทั้งเนื้อหมูนะคะ แล้วก็วัว แล้วก็ไก่นะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นพวกไส้กรอกอะไรก็มีนะคะ ก็เขาก็จะย่างแล้วก็เดินมาเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะ เราต้องการอะไรเราก็บอกเขาค่ะว่าเอาสุกแค่ไหน อ่า rare medium หรือว่า well done นะคะ เราก็เลือกได้เลยนะคะทุกคน
Roasted peppers.
Roasted berry and cheese.
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ
Parmesan cheese.
ค่ะทุกคน
Let me go back and get some drinks.